สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับมาพบกับแบงค์เช่นเคยครับบอกแล้วว่าวันนี้มาใหม่รถเพิ่งเข้ามาใหม่ผมบอกแล้วว่าคันนี้นะลูกค้าครับอ่ะคันนี้นะบอกว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับเพราะอะไรคันนี้สภาพล้างจอดไม่มีเก็บสีนะนี่คือสภาพเพิ่งเข้ามาลูกค้าดูครับดูความใหม่ของเขาครับนี่คือ Isuzu mu-X ปี สองพันสิบเจ็ด นะตัวท็อปนะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ท็อปเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โหลูกค้าครับความเอี่ยมของเขานะครับไฟหน้านะกระจังหน้าคือโครเมียมอยู่แล้วนะ Isuzu นะเน้นความหรูหราแบรนด์ Isuzu อยู่แล้วครับคันนี้นะไฟหน้า Daytime Running Light ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคันนี้นะไฟตัดหมอกครบชัดเลยคันนี้นะสีเดิมๆ สีเดิมๆเนี่ยผมเปิดฝากระโปรงให้ดูเลยว่าเป็นไงบ้างฝากระโปรงเดิมๆคันนี้สภาพล้างจอดนะลูกค้าใครได้ไปนี่สุดคุ้มอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะ อ่ะมาดูฝากระโปรงกันหน่อยนะ ชัดเจนเลยนะลูกค้าครับทุกคันนะเปิดให้ดูเลยนะสภาพ เป็นไงบ้างครับเขียนพร้อมกันเลยโอ้โห สภาพเครื่องเดิมๆนะยังไม่ได้ล้างคันนี้นะ มาใหม่เอี่ยมรถบ้านมือเดียวนะน็อตไม่เคยขยับเลย น็อตฝากระโปรงไม่ได้ติงไม่นิดเดียวนะโอ้โหเอี่ยมมากคันนี้นะอีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมาก ที่เด็ดอยู่ที่ไมล์น้อยแล้วก็รถบ้านมือเดียวนะแล้วก็บอกว่ารถเดิมจริงๆอันนี้ เดิมสุดไปเลยเครื่องนิ่งนี่คือเครื่องสตาร์ทนะยังเงียบขนาดนี้ อ่ายังเงียบขนาดนี้มา เราไปชมภายในกันเลยครับผมมาเอาแล้วครับตอนนี้แบงค์อยู่กับภายในของ mu-X นะปี สองพันสิบเจ็ด ดูความภายในครับหรูหรามากเป็นเบาะไฟฟ้านะเบาะหนังแท้ๆเลยจากแบรนด์ Isuzu เลย mu-X ครับอ่าตาโลโก้แบรนด์นะคันนี้นะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยมากเอาดูไมล์กันหน่อยไมล์เพียง หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กิโลพวงมาลัยหนังครับผมพวงมาลัย multifunction มี foot control นะครับหัวเกียร์เป็นลายไม้ด้วยนะจากศูนย์เลยนะอุณหภูมิแอร์ปรับได้ครับอ่าปรับองศาได้เลยนะคันนี้ อ่าเพิ่มเสียงได้เลยนะวิทยุเห็นไหม โอ้ถือว่าคุ้มค่ามากใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มจริงๆครับลูกค้าครับอ่ะไปดูด้านหลังกันหน่อยครับด้านหลังเจ็ดที่นั่งเป็นไงบ้างเจ็ดที่นั่งด้านหลังนะนี่ครับมีทีวีนะหน้าจอนะครับมีหน้าจอทีวีเลยเป็นตัวครอบ หนึ่งจุดเก้า ครับ อ่าหน้าจอทีวีนะลูกค้าครับใครนั่งข้างหลังก็ลูกหลานสามารถนั่งดูได้สบายๆมีแอร์สองขนาดนะแอร์ด้านหลังครับปรับเองนะปรับเองว่าคันนี้ปรับเองเลยว่านี่ผมนั่งให้ดูเลยครับ นี่เลยข้างในนะ แอร์ข้างหลังปรับได้เลยว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับจะปรับความแรงเท่าไหร่ก็ได้นะ มีไฟอ่านหนังสือใครเหมือนรถคล้ายๆรถตู้แต่เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่แบบดีเยี่ยมมากมีลำโพงคู่ข้างด้วยนะข้างหน้าอาจจะไม่ค่อยได้ยิน ข้างหลังได้ยินครับสบายๆเลยนะลูกค้านี่แหละครับของ mu-X คันนี้นะอ้าวดูด้านหลังหน่อย ดูที่ด้านหลังของ mu-X ครับผมคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าโอ้โหดูครับอือเปิดเข้ามาแล้วสภาพดูครับความใหม่ของเขานี่ เห็นไหมมีฝุ่นอยู่เลยนี่สภาพยังไม่ได้ล้างนะนี่ เห็นไหมนี่คือเบาะหลังนะ สามารถพับเบาะได้สามารถใส่จักรยานได้ใส่ของอะไรทุกอย่างเลยคันนี้กว้างมากเห็นไหมมีหน้าจอทีวีมีแอร์ทุกอย่างเลยแอร์เป็นสองตอนสามตอนนะเห็นไหมตอนแรกก็คือคนนั่งกลางๆนะ ที่นั่งสี่ห้าอ่าสามสี่ห้าก็คือมีนั่งแอร์ตรงกลางแอร์หลังก็มีอีกเห็นไหมครับ แอร์หลังก็มีอีกครับนี่คือเจ็ดที่นั่งนะดึงขึ้นมาหน่อยนี่เลยเจ็ดที่นั่งครับสามารถชาร์จแบตได้ด้วยข้างหลังก็ชาร์จแบตได้นะครับ เยี่ยมเลยคันนี้ ผมบอกว่าราคาคันนี้พิเศษนะลูกค้าครับมามาฟังราคากันหน่อยกับคันนี้ครับ mu-X นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เพียง หกหมื่น กิโลคันนี้ไม่น้อยนะ สภาพเดิมๆแบบนี้มาป้ายแดงขายที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ แต่วันนี้พิเศษครับลูกค้าพิเศษนะ วันนี้สายเนโต้ครับจัดราคาพิเศษได้เลยเพียงแค่ หน้าป้ายขายที่ หนึ่งล้านหกหมื่นเก้าพัน บาท ยังถูกกว่าประมาณเกือบ สามแสน ลูกค้ายังครับยัง ยังมีครับก็คือโปรอังเปาอ่าโปรอังเปาคันนี้ผมแจกไปเลยครับ หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเป็นไงครับ ถูกกว่าป้ายแดงถึงเกือบ สี่แสน บาท คุ้มค่าไหมครับ ลูกค้าป้ายแดงต้องดาว สี่แสน นะ ไม่ต้องดาวแม้แต่บาทเดียวลูกค้า เพราะมีโปรอังเปาผมแจกให้เต็มที่ครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาจองรถนะคันนี้นะ ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม หก สี่ หรือ add ทีมงานแบงค์ครับ แอดทูคา แอด สอง ซี อาร์ ครับพี่ บอกแล้วว่าลูกค้าครับ คันนี้ใครไปคุณค่ามากนะ ซื้อรถกับทีมงานแบงค์รวดเร็วทันใจเงื่อนไขต้องชัดเจนครับพี่ เลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่า ต้องเลือกทีมงานแบงค์ใส่รถเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ